ฝากฟ้าฝากดิน โดยวิมล ไทรนิ่มนวล ก้าวไกลกับเพื่อไทย มิตรศัตรูหรือแนวร่วม มีเสียงเรียกร้องให้พรรคก้าวไกลแสดงบทบาทฝ่ายค้านให้สมศักดิ์ศรีสมฐานะของพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด สมกับโอ้อวดมาตลอดว่าพรรคของตนคือคนรุ่นใหม่ หัวก้าวหน้า มีความรู้ความสามารถ และจะทำการเมืองแบบใหม่ ในช่วง2 เดือนนี้พรรคก้าวไกลจึงออกมาวิจารณ์พรรคเพื่อไทยบ้าง การอภิปรายในสภาล่าสุดนี้ก็ดูจริงจัง จนหลายคนเชื่อว่าถึงเวลาที่เป็นพรรคฝ่ายค้านของจริงเสียที แต่ผมกลับไม่เชื่อ ขอย้อนอดีตไปหน่อย ตอนที่คุณทักษิณเข้ามาเมืองไทยอย่างเท่ๆ ก็ไม่ได้เห็นพรรคก้าวไกลแสดงความคิดอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ถึงตอนที่บุ้งตาย ก็มีระดับหางแถวออกมาพูดเรื่องความเท่าเทียมบ้าง เปรียบเทียบความยุติธรรมของคุณทักษิณกับบุ้งและคนอื่นๆที่ติดคุก แล้วก็เงียบหายไป กระทั่งคุณทักษิณทำตัวเป็นอภิสิทธิชน เสนอหน้าไปเจรจาความเมืองกับชนกลุ่มน้อยในพม่า พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเช่นเคย คุณทักษิณไปหาเสียงที่เสี่ยงผิดกฎหมาย แล้วเอาเปรียบพรรคก้าวไกล ก็ยังไม่มีแกนนำพรรควิพากษ์วิจารณ์ให้ชัดเจน การหาเสียงระดับท้องถิ่น แม้มีคนของพรรคก้าวไกลพูดบ้างก็ไม่มีความหมายอะไร นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยก็ไม่แสดงความเห็นจริงจัง การประชุมสภาวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นี้ พรรคก้าวไกลบอกแกมท้าให้คุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีเข้าตอบกระทู้ของพรรคด้วยตนเอง แต่ผมก็เห็นว่าพรรคก้าวไกลทำแค่ขึงขัง แต่ไม่จริงจังเช่นเคย ทั้งหมดบอกได้ว่าพรรคก้าวไกลไม่กล้าแตกหักกับพรรคเพื่อไทย เพราะหากแตกหักจริงพรรคก้าวไกลจะเป็นรองพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนสมัยหน้า พรรคเพื่อไทยนั้นจับมือกับพรรคไหนเป็นรัฐบาลก็ได้ แต่พรรคก้าวไกลจับมือกับพรรคไหนไม่ได้เลย มีเพียงพรรคเพื่อไทยกับพรรคเล็กๆเท่านั้น นอกจากพรรคก้าวไกลจะยุตินโยบายแก้หรือยกเลิกมาตรา 112 รวมทั้งแก้หรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วย จึงจะมีพรรคอื่นร่วมเป็นรัฐบาลด้วย แต่ถ้าพรรคก้าวไกลยังยืนยันจะใช้นโยบายเดิมต่อไป เพื่อผูกใจฐานเสียงที่เลือกพรรคตนด้วยนโยบายนี้ ก็ต้องเอาใจพรรคเพื่อไทยไว้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะได้ผล เพราะคุณทักษิณไม่มีสัจจะไม่มีอุดมการณ์อะไร นอกจากอำนาจและผลประโยชน์ของตน นโยบายแก้หรือยกเลิกมาตรา 112 รวมทั้งแก้หรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้น จึงเป็นเชือกที่ควั่นคอพรรคก้าวไกลเอง และคนที่จูงก็คือคุณทักษิณ พรรคด้อมส้ม สื่อนักวิชาการ ล้วนแสดงความเห็นว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์ บางคนพูดอย่างมั่นใจว่าจะไม่ต่ำกว่า 200 เสียงแน่นอน แต่กระนั้นก็ยังไม่พอจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอยู่ดี ต้อง 250 คนขึ้นไป และต้องขึ้นไปสูงกว่านั้นเพื่อความมั่นคงของรัฐบาล ถ้าได้ 300 เสียงก็จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ เมื่อมองผลโพลครั้งล่าสุดพรรคก้าวไกลมีคะแนนนำพรรคเพื่อไทยมากกว่า 2 เท่า เฉพาะตัวคุณพิธาได้เสียงสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี 45.50% แต่จะเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร ใครก็ไม่อาจคาดการณ์ได้แม่นยำเพราะยังเหลือเวลาอีก3 ปีอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งถ้าศาลตัดสินยุบพรรคก้าวไกลก็จะบั่นทอนกำลังของพรรคให้อ่อนยวบคุณพิธาเองก็เป็นตัวขายของพรรคนั้นหมดสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วจากคดีแฟลชม็อบยกเว้นแต่จะมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายเท่านั้นกรรมการพรรคที่มีชื่อเสียงหลายคนก็จะโดนตัดสิทธิ์ด้วยแม้จะมีแถวที่3ขึ้นมาแทนแต่ถ้าไม่มีคนใหม่ที่มีชื่อเสียงมีความสามารถปรากฏแก่สาธารณชนพรรคก้าวไกลก็จะไปให้ถึงปลายทางนั้นทุรกันดารมาก พรรคก้าวไกลจึงทำอะไรไม่ได้มากนักถ้าโดนยุบพรรค เพราะเห็นแล้วว่าเรื่องคะแนนเสียงระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติก็หาความแน่นอนไม่ได้ ขนาดการเลือกตั้งสวที่ครั้งล่าสุดนี้วางแผนไว้อย่างดีก็พังทลายอย่างไม่น่าเชื่อ ยังไม่นับว่าเมื่อโดนยุบพรรคแล้วสสในพรรคจะละลายหายไปมากน้อยแค่ไหนจึงต้องกินน้ำใต้ศอกของพรรคเพื่อไทยไปก่อนส่วนการหาเสียงของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยที่แข่งกันมีการคุยทับคุยข่มคุยโวโชว์เหนือก็เป็นธรรมดาของการหาเสียงเพราะต่างก็อยากได้คะแนนเสียงมากที่สุดเพื่อจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่การแตกหักกันเลือกตั้งจบก็จับมือกันได้ผมจึงมองว่าพรรคก้าวไกลแม้ไม่ได้เป็นมิตรกับพรรคเพื่อไทยแต่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันพวกเขาเป็นแนวร่วมกันแยกกันเดินร่วมกันตีเพราะมีเป้าหมายเดียวกัน วิมล ไทรนิ่มนวล